น้องแบ๊วสวัสดีทีเด็ดมวยมันสนั่นเมือง ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ และขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ PK24 add ID ไลน์มาก่อนค่ะ @PK24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก 24 มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป การเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตี add ID มานะคะ พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ต้องพักยก 24 ขอบคุณค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ สำหรับโปรแกรมมวยไทยวันนี้นะคะ ก็เป็นทีเด็ดศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะ ก่อนทวนโปรแกรมมวยไทยนะคะ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ และขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ศึกมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2567 เวทีมวยนานาชาติรังสิต จังหวัดปทุมธานี ถ่ายทอดสดทางช่อง 24 True for You ณ เวลาเดิมนะคะ ช่วงที่ 1 นะคะ ลุง 3B กอดิศักดิ์เจอกับวันมีชัย TKD มวยไทยยิมนะคะ คู่นี้ลุง 3B ต่อให้วันมีชัย 1 ปอนด์
และคู่ที่ 2 แทนชัยพันดักรัตนบุรี
104 ปอนด์กับ 105 ปอนด์นะคะ
เจอกับเพชรมงคลหงทองมวยไทยต๋องขาวเชียงใหม่นะคู่นี้ชกกันที่พิกัด 114 ปอนด์และคู่ 3 รองคู่เอกศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยเจอกับเพชรบัญชาหงทองมวยไทยต๋องขาวเชียงใหม่ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 121 ปอนด์และคู่ 4 นะคะ คู่เอกของรายการเฉียบขาดปอพงสว่าง เจอกับเพชรชลธารกออดิศักดิ์คู่นี้มีการต่อให้กัน 1 ปอนด์นะคะ เฉียบขาดต่อให้เพชรชลธาร 1 ปอนด์ชกกันที่พิกัด 128 กับ 129 ปอนด์ค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ และรูปภาพสวยๆ จากเพจมวยไทย 24 คู่ที่ 1 ลุง 3B กอดิศักดิ์เจอกับวันมีชัย TKD มวยไทยยิมนะคะคู่นี้มุมแดงต่อให้น้ำเงิน 1 ปอนด์104 ปอนด์กับ 105 ปอนด์ค่ะ 3 ฟอร์มล่าสุดของมุมแดงนะคะ เคยแพ้คะแนนเพชรแดงวันของโอม MK MBK ศึกเพชรยินดีช่วงที่ 2 เมื่อเดือน 2 ปี 67 มานะคะ แล้วก็เดือน 2 ปี 67 มาชนะน็อกยก 3 วายุน้อยวิสี่มุมเมืองที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดเดือน 4 ปี 67 นะคะ ก็มาชนะคะแนนศิลปะไทย ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่ศึกเพชรยินดีนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ ก็ฟอร์มดูไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะ มี 2 ฟอร์มนะ เดือน 2 ปี 66 นะคะ ก่อนหายไปนะ ก็ แพ้คะแนนขวัญใจเกียรติชยุทธที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่ 2 นะคะ แล้วก็หายไปมาโผล่อีกทีเดือน 4 ปี 67 นะที่ผ่านมาก็มาชนะน็อกยก 2 ไกรฤทธิ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะคะ ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่ 2 มารู้จักมุมแดงอีกสักครั้งนะวันนี้ต่อให้มุมน้ำเงิน 1 ปอนด์นะเป็นนักชกอายุ 17 ปี ส่วนสูง 158 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากพัทลุง การผ่านมวย 20 ครั้งนะเป็นมวยขวามวยบู๊นะทำการฟิตซ้อมที่กอดิศักดิ์จังหวัดกระบี่น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 50 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 103 ไม่เกิน 110 ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทเต็ง 104 ปอนด์แต่ต่อให้คู่ต่อสู้ 1 ปอนด์นะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวา ขวางหน้าวงในสอดแขนไล่แขนสู้ดี ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ วันนี้ได้เปรียบ 1 ปอนด์วันมีชัยทีเคดีมวยไทยยิมนะ เป็นนักชกอายุ 14 ปีรุ่นน้องนะส่วนสูง 168 เซนติเมตรสูงกว่ากัน 2 เซน เป็นมวยมาจากสุรินทร์การผ่านมวยเท่ากันนะ 20 ครั้งเป็นมวยทรงบูนะทำการฟิตซ้อมที่ TKD มวยไทยยิมจังหวัดปราจีนบุรีนะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 50 กิโลเวทที่ชกโลกเก่งอยู่ที่ 105 ไม่เกิน 110 ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทตัวเอง 105 ปอนด์ได้เปรียบ 1 ปอนด์นะ เป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายแรงนะ ไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกนะที่มาชกในเมืองกรุง ก็ดูจากรูปภาพหลังชั่งนะคะก็ความพร้อมนะแดง 26 วันส่วนน้ำเงินนะอยู่ที่ 1 เดือนกับอีก 5 วันนะคือวันพักวันซ้อมนะก็อยู่ในเกณฑ์ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะและการขึ้นชกดูจากจำนวนครั้งที่มีรายการนะ 20 ครั้งเท่ากัน ความสดและช่วงชกนะมุมแดงอายุ 17 ปีนะเป็นมวยรุ่นพี่ส่วนน้ำเงินอายุ 14 ปีนะความสูงมุมแดงวัดได้ 158 เซนติเมตรน้ำเงินสูงกว่า 2 เซนติเมตรนะ 160 เซนติเมตรมุมแดงลุ้ง 3B นะก็มีรายการขึ้นชกมีรายการต่อเนื่องกว่านะ 3 ไฟต์ล่าสุดก็ชนะ 2 แพ้ 1 นะส่วนน้ำเงินก็ตามข้อมูลมีอยู่ 2 ไฟต์นะคะก็ปี 6 ต้นปีนะคะก็แพ้ 1 แล้วก็ล่าสุดเดือน 4 ที่ผ่านมาปี 67 นะก็มาชนะน็อก 1 นะคะก็เรื่องความสดนะแดงดูดีกว่าทั้งอายุนะคะก็ไม่เด็กเกินไปอายุ 17 ปีเตี้ยกว่า 2 เซนนะส่วนน้ำเงินสูงกว่า 2 เซนแต่เป็นน้องถึง 3 ปีประสบการณ์การชกผ่านการชกมาคนละ 20 ครั้งเท่ากันนะคะน้ำเงินวันนี้มาชกเมืองกรุงไฟแรกนะน้ำหนักชกวันนี้นะอยู่ในเวทเก่งของทั้งคู่นะก็เท่ากันคือแดง 103 ไม่เกิน 110 ปอนด์นะเวทเก่งและน้ำเงินเวทใหญ่กว่าก็คือ 105 ไม่เกิน 110 นะคะเวทเก่งของทั้งคู่นะคะจากการได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องน้ำหนักนะคะวันนี้น้ำเงินได้เปรียบ
ก็อยู่ในเวท
1 ปอนด์นะคะมุมแดงมีการต่อให้กัน 1 ปอนด์ค่ะก็มองว่าผ่านมวยมาพอๆกัน 20 ครั้งนะคะแต่ประสบการณ์ความเก่าหนูมองว่ามุมแดงดูดีกว่านะความพร้อมดีกว่าค่ะเมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ 104.8 นะคะลด 0.8 ส่วนน้ำเงินชั่งได้ 106.1 ลด 1.1 คู่นี้ชอบไปที่มวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีลุง 3B จะเป็นฝ่ายชนะค่ะฟันธงคู่ที่ 2 นะคะแคนชัยพันดักรัตนบุรีเจอกับเพชรมงคลหงทองมวยไทยตองลาดตองขาวเชียงใหม่นะคู่นี้ชกกันที่พิกัด 114 ปอนด์ค่ะมุมแดงนะคะซ้อมรออยู่ 1 เดือนนะยังไม่เคยเจอกันส่วนน้ำเงินซ้อมรออยู่ 2 อาทิตย์และก็ยังไม่เคยเจอกันนะคะมุมแดงเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายได้เวทความพร้อมเป็นรองนะคะก็ส่วนน้ำเงินนะเพชรมงคลเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องแข้งขวาแรงหลักเหลี่ยมเชิงดีนะคะ
3 ฟอร์มล่าสุดของมุมแดงนะคะ
ซ้อมรออยู่ 2 อาทิตย์ก็เคยแพ้คะแนนคฤหาสน์ช.5 พยัคฆ์มาที่ศึกพันดักรัตนบุรีการกุศลที่ วันที่ 1 ปี 67 นะ แล้วก็มาเดือน 1 ปี 67 อีกครั้งนะคะ ก็มา แพ้คะแนนภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่ 2 ล่าสุดเดือน 2 ปี 67 นะคะ มาแพ้ภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทอีกครั้งนะคะ ก็ 3 ไฟต์ ก็ไหลชนะเลยนะคะพ่ายหมดเลย ฟอร์มกำลัง drop ลงนะคะส่วนน้ำเงินนะเพชรมงคลหงทองมวยไทยยิมนะ 3 ฟอร์มล่าสุดนะ ก็เคยแพ้นาตาลีสอสละชีพที่คมชัดลึกศึกมวยไทยเมื่อปี 61 นะคะ หายไปเลยแล้วก็กลับมาไฟต์แรกเดือน 3 ปี 67 นะ มาชนะน็อกยก 3 เกตแก้ว อาจารย์อาคมนะที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่ 2 ล่าสุดเดือน 4 ปี 67 นะ ก็มาแพ้น็อกยก 3 ให้กับลั่นนครปออัมพลนะคะ แคนชัยนะเป็นนักชกอายุ 15 ปีนะ วันพักวันซ้อมอยู่ที่ 2 เดือนกับ 17 วันนะคะ ก็ส่วนสูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากศรีสะเกษการผ่านมวย 50 ครั้งเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่พันดักรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 55 กิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่ 112 ไม่เกิน 115 ปอนด์วันนี้ ชกในเวทเขา 114 ปอนด์นะคะ ก็ เมื่อเช้าชั่งได้ 114.6 ลด 0.6 ค่ะ ส่วนน้ำเงินเพชรมงคลหงทองมวยไทยยิมนะคะก็ซ้อมรอวันพักวันซ้อมนะ ห่างเวทีอยู่ 1 เดือนกับอีก 12 วัน เป็นนักชกอายุ 25 ปี ส่วนสูง 162 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากเชียงใหม่ การผ่านมวย 50 ครั้ง เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือ ทำการฟิตซ้อมที่หงทองมวยไทยจังหวัดเชียงใหม่ น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 55 กิโลนะคะ เวทที่ชกลูกเก่งของที่ 112 ไม่เกิน 115 ปอนด์ วันนี้ชกในเวทของเขานะคะ เมื่อเช้าชั่งได้ 114.8 นะคะ ลด 0.8 ค่ะ เชิงการชกของมุมแดงนะ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง อาวุธหลากหลาย ได้เวทความพร้อมเป็นรองนะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะ มุมน้ำเงินนะ มวยขวาเหมือนกัน ฝีมือครบเครื่อง แข้งขวาแรงเหลี่ยมเชิงดีนะคะ หนูมองว่าการผ่านมวยนะ แคนชัยดูดีกว่านะ เจอเบอร์มวยดีๆมาเบอร์ต้นๆชกสายเกียรติเพชรภูสิงห์หรือว่าหลายๆ คนที่อ่านชื่อมาคือหนูรู้จักนั่นแปลว่ามวยอยู่ในกระแสนิยมมวยค่อนข้างดังมวยอาชีพนะ ก็ถือว่าอยู่ในเกรดดีนะคะ ความพร้อมนะ ก็มองว่าน้ำเงินดูดีกว่านะ 1 เดือนกับอีก 12 วันนะ วันพักวันลาวันซ้อมนะ ส่วนมุมแดงนะ 2 เดือนกับอีก 17 วันก็มองว่านานไปนะคะ ช่วงน้ำหนักนะคะก็ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบนะอยู่ที่เวท 55 กิโลปล่อยๆนะ เวทที่ดีที่สุดก็อยู่ในเวทเดียวกัน วันนี้ชกในเวท 114 ปอนด์นะ ก็มองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ มองว่าน้ำเงินเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะคะ การผ่านมวยมองว่ามุมแดงดูดีกว่า ฟอร์ม drop ทั้งคู่ คู่นี้หนูชอบไปที่แคนชัยค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะฟันธง พี่คะวันนี้หนูว่าเอาแบบรวบรัดแล้วกันนะเดี๋ยวไม่ทันนะคะพอดีวันนี้หนูตื่นสายนะคะ คู่ที่3นะศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยเจอกับเพชรบัญชาหงทองมวยไทยตองขาวเชียงใหม่ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 121 ปอนด์ค่ะ มุมแดงนะ เจ้าศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยเป็นมวยสูงยาวถีบซ้ายแข้งซ้ายแรงปั้มตีดีโยนแทงเข่าแหลมอาวุธหลากหลายนะซ้อมรออยู่ 2 อาทิตย์ค่ะยังไม่เคยเจอกันส่วนเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิมนะ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งได้ต้มหมัดต่อยแรงเร็วรวดเร็วนะเป็นชุดอาวุธหลากหลายรวดเร็วกว่านะหนูมองว่าเหลี่ยมเชิงฉลาดสมองมวยดีนะ ก็เป็นนักชกคนหนึ่งที่หนูติดตามนะคะ ถ้าหนูจำได้นั่นแปลว่าของคนคนนั้นสิ่งนั้นคือดีนะเพราะหนูเป็นคนขี้ลืมนะคะ แต่หนูจำมุมน้ำเงินได้เจ้าเพชรบัญชาได้นะคะ ก็นั่นแปลว่าดีค่ะ ก็3ฟอร์มล่าสุดของศีลธรรมนะ เคยชนะคะแนนเพชรกาก้าโชติบางแสนที่ศึกมาตุภูมิมวยไทยเมื่อเดือน2เมื่อเดือน12 ปี66แล้วก็เดือน2 ปี67นะมาแพ้คะแนนรักดินแดงทีเด็ด99ที่ศึกมวยมันวันศุกร์ล่าสุดเดือน4 ปี67นะมาชนะรุ่งเรืองเล็กนะนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยค่ะ ส่วนเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิมนะคะ3ฟอร์มล่าสุดนะเคยแพ้คะแนนสิงห์เอกมัยบางหมัดคลองตันเมื่อเดือน5 ปี66นะที่ศึกเพชรยินดีเดือน2 ปี67ก็มาชนะมัจจุราชปอพงสว่างที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่2ล่าสุดเดือน3 ปี67นะ ก็มาชนะน็อกบัลลังเงินออาจารย์ยุทธชัยที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อเดือน3 ปี67นะคะ ก็ฟอร์ม ดูดีนะคะ ดูดีทั้งคู่นะคะ ก็ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยเป็นนักชกอายุ 18 ปี วันพักวันซ้อมนะอยู่ที่ 1 เดือนกับอีก 5 วันนะ ส่วนเพชรบัญชาวันซ้อมวันพักนี่ดูเป็นรองนะ 2 เดือนกับอีก 3 วันหนูมองว่านานเกินไปนะคะ อายุ 27 ปีนะน้ำเงินเป็นพี่ มุมแดงนะสดกว่า ส่วนสูง 173 เซนติเมตรเป็นมวยจากอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนั้น การผ่านมวย 60 ครั้งเป็นมวยเข่านะคะ ก็การผ่านมวยเท่ากันกับเพชรบัญชานะ เพชรบัญชาเป็นมวยฝีมือนะคะ เจ้าเพชรบัญชาสูง 167 เซนติเมตรก็เตี้ยกว่านะคะ เป็นมวยมาจากเชียงใหม่ ก็มุมแดงได้รูปร่างสูงยาวนะ ได้ความสดนะคะ มุมแดงเป็นมวยเข่านะทำการฟิตซ้อมที่จิตอาสาบางแก้วจังหวัดพัทลุง น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ 59 กิโลเวทที่ชกเก่งอยู่ที่ 120 ไม่เกิน 121 ปอนด์นะ ก็เวท ที่ชกวันนี้ 121 ปอนด์และเมื่อเช้าชั่งได้ 121.6 ก็ลด 0.6 นะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะ ก็ซ้อมที่หงทองมวยไทยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นมวยฝีมือการผ่านมวยเท่ากันนะ เสียเปรียบเรื่องรูปร่างแค่นั้นเองนะ เตี้ยกว่าประมาณ 7 เซนนะคะใช่ไหม เดี๋ยวค่อยนับใหม่หนูรีบ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 57 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 116 ไม่เกิน 121 ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทเขานะ 121 ปอนด์ชกในเวททั้งคู่นะ เมื่อเช้าชั่งได้ 122.1 ก็ลด 1.1 ค่ะ คู่นี้นะ หนูก็ชอบไปที่มวยเก๋านะคะ เตี้ยกว่านะคะ แต่หนูมองว่าเขารวดเร็วกว่าสมองมวยฉลาด รวดเร็วอ่ะไหวพริบปะเนี่ยความเป็นมวยอ่ะ ความเก๋าอ่ะ แต่ก็แล้วแต่บางครั้งเขามาดีเขาก็ชนะรวดนะ แล้วฟอร์มหลังๆเขามีวินาทีทองให้ลุ้นเขาเป็นมวยฝีมืออะแต่เขามีวินาทีทองให้ลุ้นเห็นๆนะมวยตัวนี้หนูก็ติดตามนะหนูก็ชอบไปที่เพชรบัญชาแพ้ชนะหนูก็ไม่ว่าเขานะหนูชอบค่ะ ฟันธง ก็ขออนุญาตแบบรัวๆเลยนะคะ ก็คู่เอกนะคะเฉียบขาดปอพงสว่างนะคะ วันนี้เจอกับเพชรชลธารออดิศักดิ์นะคะ คู่นี้เฉียบขาดต่อให้น้ำเงิน 1 ปอนด์นะคะ 128 ปอนด์กับ 129 ปอนด์นะ มุมแดงเป็นนักชกรุ่นพี่อายุ 27 ปีนะ ห่างกัน 6 ปีนะคะ ก็วันพักวันซ้อมวันห่างเวทีก็อยู่ที่ 1 เดือนกับ 9 วันนะ ส่วนน้ำเงินนะเพชรชลธารก็อยู่ที่ 25 วันนะ ก็มองว่ารายการต่อเนื่องกว่าดูดีกว่า นิดๆนะความพร้อมนะคะ แต่ก็ไม่ห่างกันมากก็ถือว่าพร้อมทั้งคู่นะคะ ก็เป็นนักชกอายุ 27 ปีนะ แก่กว่าน้อง 6 ปีนะส่วนสูง 168 เซนติเมตรนะเตี้ยกว่าน้อง 2 เซนนะคะ เป็นมวยมาจากอำเภอหนองบัวลำพูการผ่านมวย 100 ครั้งนะ เป็นมวยขวามวยบู๊นะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่เพชรนาคาอุตรดิตถ์นะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 64 กิโลเวทที่ชกเก่งอยู่ที่ 128 ไม่เกิน 132 ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทเก่งของเขา 128 ปอนด์นะ เมื่อเช้าชั่งได้ 128.1 ก็ลด 0.1 นะ แต่ต่อให้น้ำเงิน 1 ปอนด์นะคะ น้ำเงินนะเป็นนักชกรุ่นน้องอายุ 19 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตร สูงกว่า 2 เซน เป็นมวยมาจากกระบี่นะ เจอกับหนองบัวลำพู การผ่านมวยเท่ากันนะ 100 ครั้ง เป็นมวยเข่าทรงบู๊นะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่กอดิศักดิ์จังหวัดกระบี่นะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 53 อยู่ที่ 63 กิโลก็เวทใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 128 ไม่เกิน 130 ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทเขา 129 ปอนด์ได้เปรียบ 1 ปอนด์นะ เมื่อเช้าชั่งได้ 130.8 นะคะ ก็ลด 1.8 ลดเยอะนะคะ ก็มองว่าน้ำหนักดูจากการลดน้ำหนักกับเจ้าเฉียบขาดนะลด 0.1 ก็มองว่าต่อ 1 ปอนด์เหมือนไม่ต่อนะคะ ก็ฟอร์มการชกนะ เชิงการชกนะเป็นมุมแดงเป็นมวยขวาพันดุเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงบู๊ดุดันเก๋าเกมมีวินาทีทองให้ลุ้นนะไม่เขาหล่นก็เราหล่นนะคะ ก็กล้าแลกกล้าสวนนะ ส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยขวา สูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมชวนทะเลาะจับตีไล่แขนยัดไส้แรง เดินติดติดดีนะ ไม่หล่นก่อนไปดีกว่านะคะ ก็มองว่าเวลาสูสีกับใครมาตอนนั้นชกกับเมืองลาวเหรอหนูก็มองว่าสูสีแต่ว่าเขาก็ช่วยน้ำเงินนะคะ หนูมองว่ากรรมการเขาชอบน้ำเงินนะ อยู่ที่ดวงนักมวยนะว่าชกเวทีไหนกรรมการจะเอ็นดูใครนะ อันนี้เราคิดไปเองค่ะ พูดให้มันตลกนะคะ <laughs> จริงๆก็กรรมการก็ตัดสินตามฝีมืออาวุธและบางทีเราดูมวยในไลฟ์สดบางทีเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงปะทะ เราอาจจะสายตากับเสียงแรงปะทะมันแตกต่างกันบางทีเราอาจจะมองว่ามุมแดงทำไม่ได้ทำไมชนะ แต่ในเวทีอาจจะเตะเข้าดังปั๊บดังปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็3ฟอร์มล่าสุดของมุมแดงนะ ก็เคยชนะคะแนนน่ารักสจโต้งปาจีนที่ศึกมาตุภูมิมวยไทยเมื่อเดือน 12 ปี 66 เดือน 2 ปี 67 ก็มาแพ้น็อกยก1ให้กับน่ารักสจโต้งปาจีนที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดเดือน 4 ปี 67 นะมาชนะคะแนนเมืองลาวเกียรติธงยศนะคะที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ3ฟอร์มล่าสุดก็เคยเสมอกับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกมาตุภูมิมวยไทยเมื่อเดือน 12 ปี 66 นะ เดือน 4 ปี 67 ก็มาแพ้คะแนนโอเล่ลักโกเดชานะที่ศึกมวยมันวันศุกร์เดี๋ยวก่อนย้อนอดีตมาก่อนหนูข้ามไปคิวหนึ่งนะ เดือน 11 ปี 66 นะก็มาชนะเมืองลาวเกียรติธงยศที่ศึกเพชรยินดีก็ชนะเมืองลาวมาทั้งคู่นะ ถามว่าชนะเมืองลาวมาได้ถือว่าเก่งนะ เพราะว่าเมืองลาวเขาก็หลากหลายนะเขาถือว่าเป็นนักชกคนหนึ่งที่เก่งนะ แต่เขาเป็นคนลาวไง ถ้าเป็นหนูเป็นกรรมการหนูก็สูสีมาหนูก็ต้องชูให้คนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแซวเล่นนะคะ ดูจากความพร้อมนะคะ ก็น้ำเงินดูดีกว่านะ วันพักวันซ้อมวันห่างเวทีรายการต่อเนื่องนะน้ำเงินดูดีกว่า ความสดนะน้ำเงินสดกว่า อายุน้อยกว่านะ มุมแดงก็ดูเป็นรองค่ะ ส่วนช่วงชกนะพอๆกันนะคะ เตี้ยสั้นกว่ากัน 2-3 เซนนะคะ ก็ประสบการณ์มุมแดงดีกว่าเก๋าเกมนะคะ แต่การผ่านมวยเท่ากัน 100 ครั้งนะ การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักกันวันนี้นะน้ำเงินได้เปรียบนะคะได้ต่อ1ปอนด์นะ แต่หนูมองในข้อมูลการชั่งนะคะเขาลดเยอะเหมือนกันนะลดถึง1ปอนด์นะได้เปรียบ1ปอนด์หนูมองว่าเจ้ากันไปนะคะ พอๆกันเพราะว่าเจ้ามุมแดงนะลดแค่ 0.1 นะคะ ก็มองว่าไม่น่าจะเป็นผลนะคะ ก็ คู่นี้นะหนูก็ออกชอบไปที่ มุมแดงนะคะ ต่อให้1ปอนด์หนูมองว่าไม่เป็นผลนะเพราะน้ำเงินเขาลดตั้ง1ปอนด์นะดูจากน้ำหนักการลดนะ มองว่าไม่เป็นผลคู่นี้ชอบไปที่มุมแดงจัดชนะค่ะ ทีเด็ดมวยมันสนั่นเมือง วันนี้คู่ที่1ก็เดาเอาเหมือนหวยเลยนะคะ มวยสมัยนี้นะข้อมูลเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งที่ช่วยในการตัดสินใจ คู่ที่1ชอบไปที่ลุง 3B นะ การผ่านมวยเท่ากันนะ แต่ความเก่งความเก๋าฟอร์มการชกดูดีกว่า ก็ชอบไปที่ลุง 3B ค่ะ ส่วนคู่2ชอบไปที่แคนชัยนะคะ ก็ผ่านมวยเบอร์ดีๆมา หนูอ่านแล้วศึกเกียรติเพชรนี่ชกกับเขาหลายคนนะ หนูรู้จักก็แปลว่านักมวยคนนั้นเก่ง ก็ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาก็ชอบไปที่แคนชัยค่ะ ส่วนคู่3นะให้เป็นเทวดาเลยค่ะ ชอบไปที่เพชรบัญชาค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะมวยชอบส่วนตัวนะ และคู่ที่4ชอบไปที่เฉียบขาดค่ะ ต่อน้ำหนัก1ปอนด์มองว่าไม่เป็นผลนะเพราะน้ำเงิน วันนี้ลดเยอะนะลด 1.8 หรือ 1.1 นี่แหละค่ะ ก็มองว่าลดพอๆกับน้ำหนักที่ได้นะ ได้เปรียบนะคะ ก็คู่นี้ชอบไปที่เก๋าเอาอยู่ค่ะ ก็ขอโทษนะคะที่พูดสอเสือฉอฉิงไม่ชัดนะคะ ก็ หนูจะพยายามปรับปรุงนะคะ หนูเป็นคนพูดเร็วเนี่ยคือพูดช้าแล้ว ทักษะการพูดหนูไม่ค่อยดี หนูต้องพยายามอธิบายหลาย ๆ ครั้งนะคะ เพราะว่าพี่ๆที่มาติดตามใหม่ ๆ อาจจะแบบว่าไม่รู้ใจหนูหรือไม่รู้ว่าเอ้ยทำไมนี่มันพูดแบบไม่ชัดพูดเร็วพูดรัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้หนูพูดวิจารณ์มวยบ่อย ๆ ประมาณ 2 ปีแล้วมั้งที่อยู่ในวงการวิจารณ์มวยก็ถือว่าทักษะการพูดดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังพูดไม่ชัดอยู่ค่ะ เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณคนรักน้องแบ๊วและขอบคุณพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ ขอให้รวยขอให้รวยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ